ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมวุฒิครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 17พฤษภาคม 2567 วันนี้ก็จะพามาดูทุเรียนที่ มันครบอายุ 120 วันแล้ว วันที่15 นะ ไม่รู้เพื่อนๆเหลือกันหรือเปล่า ผมเป็นทุเรียนที่ยังไม่ได้ตัดเลย แต่ว่ามันมีน้อยแค่นั้นเองนะ ก็ วันเนี้ยมันที่ 17 มันก็เลยมา 2 วันแล้ว บวกลบกันก็อยู่ประมาณสัก 4-5 วันที่ผมนับเนาะ ก็ดอกระยะห่างแย้เนี่ยผมนับตั้งแต่ช่วง มกราก็เป็นรุ่นๆเขาแหละ แต่อันนั้นปีนี้มันอากาศร้อนเพื่อนๆที่ ไม่ได้คุมสภาพแบบนี้ อาจจะแก่เร็วนะพื้นที่ของผมเป็นสภาพแบบนี้ก็คือหญ้ารกมากตั้งแต่ร้อนแล้ว นะก็ทำให้ทุเรียนผมเนี่ย มันน่าจะอยู่ได้ แต่ วันนี้เดินมาดู เดี๋ยวให้ดู <laughs> มีร่วงก็เลยถ่ายคลิปนี้แก่แล้วนะแก่ขนาดนี้แล้วดูดีเหลืองอย่างนี้แล้วจะสุกแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ก็น่าจะร่วงแล้วนี่ อันนี้ หนาม หางหน่อยนี่หล่นแล้วนี่หล่นแล้ว เนี่ยของลูกนี้โอ้โหนี่ยังเหลือลูกนี้ หล่นไปลูกนึง ไม่ได้ไปเดินดูใส่ หล่นเมื่อวานแน่เลยนี่แล้วก็ข้างบนนู้นก็ มันแก่มาแล้วแหละฮะเดี๋ยวก็จะตัดส่งให้ทางเพื่อนๆเนี่ยที่ FC ที่จองไว้อะ ก็น่าจะเป็นวันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวจะตัดวันอาทิตย์แล้วส่งวันจันทร์เดี๋ยวจะดูนะฮะอันนี้สุกแล้วหนึ่งลูกนี่ฮะ หล่นแล้วมันจะมาดูโหล้าขึ้นเลยแสดงว่าหล่นมา2 คืนแล้วมั้งเนี่ยมองไม่เห็นหญ้ามันรก <laughs> นี่ฮะก็ เป๊ะๆเลยที่ผมนับไว้ มันน่าจะหล่นเมื่อวันที่ 10เมื่อวานเนี่ยผมว่าน่าจะเมื่อวานเขาลาขึ้นเลย ไม่เมื่อวานก็วันที่15 120 วันเนี่ยเป๊ะเลย ปีนี้ก็ผมก็ยังทำในระยะ120 วันได้ เหมือนเดิมนะ เพราะว่าสภาพ ความชื้นของผมมันอยู่อย่างนี้แล้วตอนนี้ฝนมันตกแล้ว เนี่ยจริงๆวันนี้ก็ตัดลูกได้หมดแล้วเนี่ยฮะมัน หนามดูหนามเนี่ยทุเรียนที่แก่จัดเห็นไหมฮะ หนามเนี่ยจะแบบแห้งเลยแล้วก็นมของมันเนี่ยจะเหี่ยวเลยเนี่ยตัวหนามฐานมันนะจะเหี่ยวหมดเลยเนี่ยฮะ ทุเรียนที่แก่จัดแล้วหนามจะคมหนามจะคมจะแข็งนะเพราะหนามมันจะแห้งปลายหนามหมดแล้วฮะ ดีดฟังเสียงก็จะหลวมละ เนี่ยหลวมแล้วแล้วขั้วก็จะสากๆหน่อย แล้วเวลาเราจับขั้วก็จะแข็งอย่างทุเรียนที่หล่นเนี่ย นี่ ฮะ จะสุกแล้ว เนี่ยขั้วจะแข็งมากเลยเห็นไหม เนี่ยแต่มันหนักลูกนี้ มีลูกกี่โล <laughs> น่าจะประมาณ3 โลได้ นี่ก็เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ลูก เหลืออยู่มา10 ลูก11 ลูกลูกเล็กผมเอาไว้กิน อีกลูกอันนี้ก็จะให้แบ่งให้ซีได้ให้เพื่อนได้ ด้านบนนู้น3 ลูกใหญ่เลยนี่ฮะ ลูกใหญ่ๆมากเพราะทุเรียนตอนแรกที่ผมทำคลิปไว้ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่มกรานะ10 20วันที่20มกราหรือไงจำไม่ได้ ต้นปีที่ผมทำคลิปไว้โอ้โหดอกกำลังบาน ไอ้ดอกไอ้เป็นหางแย้แล้วกำลังสลัด แต่นับๆแล้วก็ยังเป็นร้อยเลยนะ สุดท้ายมันเหลือ10ลูกเนี่ย100ลูก <laughs> 100ลูกเหลือ10ลูกเนี่ย นี่ก็เป็นทุเรียนที่ บ้านผมแล้วก็จะตัดส่งให้ FC แล้วนี่ฮะแล้วก็ดูสภาพ โคนต้นอะไรพวกนี้ประมาณนี้เห็นไหมฮะ นี่เดี๋ยวผมจะตัดหญ้าแล้วตัดหญ้าเปิดหน่อยเพราะว่าฝนมันเริ่มจะเยอะแต่เราจะไม่ได้ตัดให้สั้นเกินก็ตัดคลุมหน้าดินแล้วเดี๋ยวก็จะหว่านปุ๋ยเป็นตัวที่เราทำเอง ไปดูฝั่งนู้นผมตัดแล้ว ฝั่งนู้นก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก 3-4 ลูก นี่ฮะก็เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะแป๊บหนึ่ง นี่ฮะ สภาพ ที่หน้าบ้านผมก็ได้ตัดหญ้าแต่งกิ่งตัดกิ่งเงาะกิ่งหางมะพร้าวกิ่งมะขามอะไรมา ใส่ไว้เนี่ยกิ่งมะยงชิด ใส่ไว้กิ่งมะยมนี่ฮะ กิ่งลองกองเอ้ยกิ่งโลโกโก้นี่ ต้นโกโก้นี่ก็มาใส่ตัวชุดหนามดำแล้วก็เลาะๆกิ่งไปบ้างแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะให้ปุ๋ยก็มีการเดินไปอ่อนแล้วนี่ฮะแล้วก็ชุดนี้ก็จะเหลืออยู่ ที่ให้ FC ได้1ลูก2ลูก3ลูก4ลูกก็จะเหลือไว้กินอีก2ลูกต้นนี้ นี่ก็จะแก่หมดแล้วเนี่ยฮะ นี่ฮะ ดูแต่หนามผมเขียวเลยเห็นไหมร่องเขียวเลยแต่จะมีทางน้ำตาลอยู่แล้วปลายหนามนี่เราดูได้เลยว่าแห้งเหี่ยวจะแข็งมากเลยเนี่ย แต่อันนี้จะนั่นหน่อยเปลือกจะหนานิดนึง แต่ก็ไม่ได้หนามากนะตรงนี้ นี่ฮะ ก็จะมีให้ FC ได้เนี่ย แก่หมดแล้วจริงๆมันตัดได้แล้วขั้วก็จะเริ่มมีอาการ ปีๆแล้วนี่ฮะ นี่อันนี้จะเป็น ลูกที่มีมดนี่ฮะ มีมดเอามาไข่ไว้มดดำ นี่ฮะไม่ใช่หนอนนะจะเป็นมดดำทั้งนั้นเลยนี่ฮะ ปล่อยทุเรียนผมไม่ได้พ่นยาไม่ได้พ่นอะไรเนี่ย ก็จะปล่อยธรรมชาติ ก็จริงๆมันรูดได้หมดต้นแล้วแหละเพราะว่ามันไปหมดแล้ว <laughs> รุ่นนี้ฮะไม่รู้ ผมตัดครั้งแรกแล้วก็ตัดทีเดียวหมดเลยฮะ เพราะมันจบหมดแล้วมันอายุมันได้หมดแล้วมันเกินแล้วด้วยฮะมันเกินแล้วด้วย ผมนับไว้ก็เป๊ะๆเลยนี่ฮะก็เดี๋ยวยังไงก็จะ ส่งให้เพื่อนวันจันทร์นี่ฮะ วันจันทร์เดี๋ยวผมก็จะตัด วันอาทิตย์ นะวันอาทิตย์จะตัดเพราะวันนี้มันศุกร์วันเสาร์ผมต้องไปเกาะนะ จริงๆนี่ถ้าตัดวันนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะร่วงอีกเนี่ยมันจะไม่เหลือ <laughs> มันจะเหลือไม่กี่ลูกนะ จริงตัดวันนี้ส่งก็ จะได้นะจริงๆก็ตัดแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะ ไม่ทันแล้วเราไม่ได้เดินดูด้วย แล้วก็จะมีชุดหลังบ้านอีกเดือนนึงหลังจากนี้อีกเดือนนึงอันนั้นก็ประมาณสัก20กว่าลูกจะเป็นรุ่น2ของสวนผมก็จะเป็นตัดเดือนมิถุนานะ มิถุนาก็กลางๆเดือนเหมือนกันก็ประมาณนี้แหละเพราะว่ามัน บานไล่กันคนละเดือนดอกออกไล่คนละเดือนนะฮะ เนี่ยผมก็จะ ตัดทุเรียนแบบ อายุให้มันได้คุณภาพเลย120วันเนาะเกินไปแล้วด้วยฮะก็อย่างที่ผมนับผมจะนับ หางแย้เนี่ยไหม้ไปเริ่มไหม้เริ่ม คือดอกบานใกล้หมดของ ยังไงที่ผมนับทุกปีนะที่ผมนับอ่ะก็ดอก จะเหลืออีก2วันบานหมดอ่ะนะผมก็จะนับคาบเกี่ยวอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วก็เริ่มนับหนึ่งเลยเป็น120วันนะถามว่าในสภาพอากาศร้อนนะปีนี้ผมก็สามารถจะให้ทุเรียนผมอยู่ได้120กว่าวันแล้ว นะแต่ปีก่อนผมเคยไว้130วันได้นะแต่ปีนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่า130วันไม่เอาแหละเดี๋ยวเขาตัดแล้วเพราะว่าพายุลมแรงมาก <laughs> 2 วันโดนทุกวันเนี่ยตอนบ่ายๆเนี่ยโหทั้งลมทั้งฟ้า นี่ก็น่าจะโดนลมสะบัดด้วยผมไม่ได้โยงนะทุเรียนผมไม่ได้โยง ก็จะมีโยงแค่ กิ่งเล็กๆอย่างเงี้ย2ลูกเองต้นนี้โยงแค่2ลูก แต่เขาอยู่กิ่งของเขาได้ผมก็ให้เขาอยู่นะจะไม่ได้โยงไม่ได้เต้าไม่ได้อะไร เห็นไหมกิ่งนี้ก็เขาอยู่ได้ เนี่ย ผมก็ไม่ได้เต้าไม่อะไรก็ปล่อยเขาไปตามสภาพของเขาแต่ลูกมันใหญ่อยู่แล้ว นะก็ ถือว่า ดูแลแบบในแนวทางปลอดภัยของผมแล้วก็ทำปุ๋ยใช้เองแล้วทุเรียนมันเบ่งออกมาขนาดนี้ ได้ก็โอเคละเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ว่าเนื้อจะเป็นสีประมาณไหน เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ